เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ห้องส่งเราตรงครับ
อ๋อ เหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันนะเพราะผมมันตัด
ไม่เป็นไรน้ำในหูไม่
อีก
มันเป็นเรื่องของวัยเรื่องที่วัยอายุ
เท่ากัน น้ำในหูไม่เท่ากันแก้ไม่ยากก็กลับไปแล้วก็เอาน้ำ
เรื่องของอะไรนะ
วาย
งั้นนี้ผมไปดีกว่า
เฮ้ย
เห็นกล้าเล่นนะ
เลยฟาวเลยของผม
อ๋อเปล่า
เอา
เอาอีกแล้ว
เลิกพอ
เอา
อีกรอบ
ตัดเลยไม่เอาละ
ตัดเลย
5 4 3 2
ข้ามเลย เอาไปเล่นคราวหน้าเหอะ
โอเค
มันไม่ทันแล้วมันไปแล้วอ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็คือเป็นลายซิงค์
ครับ
ครับผม
ตอนแรกที่เขาบอกให้มาถ่ายลายซิงค์ผมก็งงเฮ้ยจะเป็นลายหินอ่อนหรือเป็นลายสแตนเลส
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นั้นมันซิงล้างจาน
ผมก็สับสนเลยอ่ะเตรียมเสื้อผ้าไม่ถูกเลย
มันไม่สายซิงอย่างนั้น ลายซิงคือหมายถึงซิงดนตรี
คือ อธิบายหน่อย
ซิงค์ดนตรีไหม
ก็คือเปิดเพลงแล้วก็ถ่ายซิงให้ตรงกับดนตรีเพื่อเขาจะไปตัดเป็น MV อันนี้พี่อยู่มานานยังในวงการเนี้ย
อยู่มานานแต่ถามเผื่อน้องๆที่เพิ่งเริ่มแล้วเขา
ทำไมต้องอธิบายขนาดนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยลายซิงค์อะไร
ไปถ่ายอะไรลายถ่ายซิงค์อะไรไปถ่ายกับซิงค์ก็ไม่เห็นมีซิงค์สักอัน
ไม่มีก๊อกไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่ ไม่มีไม่ใช่มันก็คือการเล่นกับดนตรีที่ถูกเปิดเป็นเพลงมาแล้วก็
เพื่อทำเป็น MV
act ไป act ไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ที่พี่ๆวงซิลเขาบอก
ใช่ก็เผื่
เรื่องของลายซิงค์
อใครสนใจไงอยากแบบว่าพอ
ทำไมความดูเป็น
มีเพลงของตัวเองแล้วก็เอ้ยอยากทำ MV เองก็เอาตรงนี้เอาไปทำ
ทำยังไง
ถ้าอันนี้ไปใช้ได้
ก็คือเราต้องอัดเป็นเพลงให้เสร็จก่อนแล้วเอาเพลงไปเปิดตอนถ่าย
ใช่
มันก็จะตรงกันทุกครั้ง
ตัวเส้นเรื่องก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
จะเล่าอะไร
และหลายซิงค์ก็มากันอีก
นะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องหลัง
เป็นวิธี
MV โหวตวันนี้เนี่ยหัวข้อคือคุณคิดว่าเพลงของศิลปินดาวรุ่งคนไหนมาแรงที่สุดในตอนนี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่
MV 1ครับตอนนี้มา 40% ครับ
40%
40% เจ็บทำไมไม่รู้จากฟีฟี่เบรก
เด็กคุณอีกแล้ว
เด็กคุณ
เด็กคุณอีกแล้ว
ผมสั่งเด็กแถวบ้าน
อ๋อโทรยิกเลยโทรยิกเลย
แถวคลองเตยให้ไว้คนละ 3 บาทเอาไป
โอ้มาปั๊บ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 
รีบโทรมาเลย
โทรยิก
พอทุ่มหนึ่งโทรมาเลยนะ
โอ้ย
ช่วงนี้
ของ
มีเราจะ
AV2 เท่าไหร่
MV 2
นี่จะไม่พูดถึงของคนอื่นเลยเหรอ ไม่โอ้โห
MV 2 28% ไม่สำคัญอะไรใน General Sense
เด็กคุณแน่นอน
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
เดี๋ยวของผมอ่ะ
ลูกพี่เขาดีเหมือนกัน
ไม่สำคัญอะไรเพราะนะ
เพราะ
ใครชอบรีบโหวตกันเข้ามา
อ๋อ
MV 3 นะครับ
yesterday
32% แผลที่ไม่มีวันหาย yesterday
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้อง โทรเข้ากรมหน่อยละ yes sir yes sir ให้ทหาร
กด โอ้ยทหารช่วยกันหน่อยช่วยกันโหวตหน่อย
ช่วยกันโหวตหน่อย ให้พี่ทหาร yes sir yesterday
อ๋อนี่สรุปคือตอนนี้คือฟีฟี่ดังอยู่
พี่นำอยู่นะได้แต่ก็อีกนิดเดียว
พี่เราอยู่ 40 แต่ไม่แน่พี่
อีกนิดเดียว
ผมเห็นพริกมาหลายงานแล้ว
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะเอาไปผัดกะเพราหรือไงเผ็ดหรือว่ายังไง
เผ็ด น้ำมันพริกอันนี้พริก
อ๋อ หมายถึงว่าพริกผันแบบ
คดีพลิกอะไรเงี้ย มี SMS มาแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
ใครอ่านหนังสือคล่องๆเอาเลยครับลูกพี่ครับ
เอามาให้ผมอันหนึ่งได้
เอาไป
ให้พี่ป๊อกอันหนึ่งผมแบ่งให้
ทำไมให้อันที่มันไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอีกด้านหนึ่ง
เฮ้ยกลับด้านโอ
อ๋อ้ อ่านหนังสือเก่งแต่ว่าไม่ฉลาดเท่านั้นแหละ
เอา ดีใครจะอ่านก่อนฮะ
ให้
ให้ผมก่อนก็แล้วกัน
พี่ป๊อกก่อนพี่ป๊อกก่อน
ได้
วงโลโซเพราะเป็นวงเดียวที่มี ยอดขาย2
นี่
ล้านสูงสุดของเมืองไทยที่ยังไม่มีใครทำได้
โอ้
เออ
เออ
เออจริงจริง
จริง
วงเล็บโฟนหลังใหม่
เฮ้ยจริงจริง
เอ้ย อะ
เออเออ
วงเล็บไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเขาโฟนมาคือเขาหมายถึงโทรมา
อ๋อไม่ต้องวงเล็บอ๋อผมนึกออกโอเคโทษครับแล้วก็ พี่เคนครับอยากรู้ว่า
ครับ
เปลี่ยนยาง Echo Pad ราคาประมาณ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรไหมยังไม่เกี่ยวใช่ไหมนี่ยังไม่เกี่ยวนี่
เดี๋ยว
พี่เคนยังไม่ได้เป็นตำนานนะการที่
เรื่องตอบ
เราคุยเรื่องตำนาน
พี่เคนจะเป็นตำนานได้คือพี่เคนต้องตายก่อน
เดี๋ยว
ซึ่งพรุ่งนี้พี่เคนจะเป็นตำนานแล้ว
ยัง
ต่อพี่ต่อ
นะฮะ พี่กวางค่ะตำนานของหนูเพราะเกิดมาก็เห็นพี่กวาง AB Normal ค่ะ
อ่า
วง Clash เป็นตำนานวงร็อกที่ทุกคนรู้จักและอยู่ในความทรง้จำของทุกคนครับ
โอ เออใช่เพราะวงนี้เขาจบไปแล้วนี่นะโอ้โหเศร้าว่ะ
อ่าครับ จบไปแล้ว ตำนานของผมตำนานวงร็อกเมืองไทยที่อยู่ในใจคนไทย Body Slam
โอ
แน่นอนอันนี้ก็แน่นอน
้ ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยเป็นตำนานแล้วเหรอเนี่ยสุดยอด
ใช่เอาแต่เขาก็ยืนยาวเหมือนกันนะพี่ยืนยาวคอนเสิร์ตหนึ่งก็ยืนประมาณ
เออยัง
6-7 ชั่วโมง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ยืนอย่างนี้หมายถึงว่ายืน
อ๋อ โอ้ยเห็นมีช่องกันซะหน่อยศิลปินที่เป็นตำนานวงโปเตโต้นะครับ
อีกสักสองสามอันแล้วกัน
แล้วก็
ยังจำได้ไหมโปเตโต้นะครับ
เดี๋ยวเรามีพี่ป๊อกโชว์แล้วนี่ตอนแรกบอกว่าจะตอบคำถามใช่ไหม เรื่องของดนตรี
ใช่ใช่ก็ที่ อ๋อเป็นเบรกหน้าเป็นเบรกหน้านะฮะ
อ๋อเบรกหน้าอ๋อโอเคไม่ก็ใช่ไงถามไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเตรียมตัว
บอกไว้เลยว่าถ้าเผื่อใครที่อยากจะ
อ่า
รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องดนตรีทั้งหมดนะ
ใช่
อืม
นี่พี่ป๊อก
ขอย้ำว่าขอย้ำเลยนะย้ำอย่ายาก
พี่พล เอาประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งเพราะต้องเผื่อ
คืออย่าให้ถึงกับหักหน้าเลย
คือต้องพยายามดูว่าถ้าพี่นออยู่เนี่ยก็ใส่มาแต่พวกเราก็ได้แต่อย่ายากแต่โทรเข้ามาคุยกันนะฮะ
ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องที่ติดค้างกันไว้เมื่อกี้
อ่ะ
ว่าใครอยาก
อืม
นะครับ
รู้อะไรสาระเกี่ยวกับเรื่องดนตรีให้
ครับ
ส่ง SMS หรือ Facebook หรืออะไรเข้ามาในมือของเราเป็น Facebook
อืม
ครับผมนี่มีอันแรกบอกว่าพี่เคนสอนเล่นกลองชุดแบบง่ายหน่อยจี้ <laughs> วัยรุ่น
จริง
แบบตีพอเป็นเพลงค่ะเพราะว่าหนูชอบตีมือเดียวอ้าว ทำไมต้องตีมือเดียวคือถ้าแนะนำง่ายๆเนี่ยถ้าจะเป็นเพลงผมว่าแนะนำให้ตีสองมือแต่ในกรณีที่น้องมีมือเดียวเนี่ย
จริงๆมันก็ตีได้จริงๆก็ตีได้ก็ยังมีศิลปินฝรั่งวงหนึ่ง
อันนี้ก็เดี๋ยวว่ากัน มันก็ตีได้เพราะมันมีวง ใช่
อืม
ผมไม่บอกว่าวงอะไร
อ่า
เพราะผมจำไม่ได้จริงๆผมจำไม่ได้มันมีเขาคือเขาแข่งขันแล้วเขาตีมือเดียว
เพราะว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาก็ตีสามารถตีได้เป็นวงร็อกเลยเฮฟวี่เลย
ใช่
ใช่
นะครับ
ก็คือแทนที่เราจะลงสองมืออย่างนี้เราก็อาจจะเอามือขวาเนี่ยมาใช้แทนมือซ้ายด้วย
แล้วก็ขายังมีอีกสองขาเหลืออยู่
ขายังอยู่จะใช้ได้นะครับอันนี้ขอข้ามไปก่อนเพราะว่าไม่เคลียร์เท่าไหร่คำถาม
อืม อ่าอ่า
ของผมมีถามพี่พลมา
ครับครับ
พี่พลครับผมอยากหัดแกะโซโล่เพลงเป็นนะครับมีวิธียังไงบ้างครับ
อ่า คือเรื่องแกะโซโล่มันเป็นเรื่องของการฟังนะพี่นะครับอันแรกคือการฟังก่อนสมมุติว่าคุณชอบโซโล่
อันแรกก่อนนะ
สักเพลงหนึ่ง
ครับ
มีโน้ตอะไรสามารถในวิธีผมคือผมจะฟังแล้วก็ร้องตามก่อน
อย่างเช่นเอาง่ายๆถ้าเกิดเป็นพี่ป๊อบตา ตา ตา ตาตา แต่พอเราร้องแล้วเราร้องตาม
ร้องได้แตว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 แต่แดวเนี่ยผมร้องโน้ตเดียวกับพี่ใช่ไหม
ใช่
อืม
เงี้ยมันคือเป็นวิธีการนี้คือจดจำเลียนแบบแล้วลองเล่นดูว่า position อยู่บนกีตาร์
อ๋อก็คือเล่นให้เสียงมันออกมาเหมือนที่เราร้องอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน แล้วก็นั่นคือวิธีการแกะโซโล่ส่วนมันจะมีบางทีมันจะมีโซโล่ที่มันมีลูกที่มันเร็วๆอ่ะ
โอ้โหนี่ฟัง
อันนี้ต้องรู้ด้วยว่า
ประสบการณ์นะเปล่าถ้าเกิดเรา
ประสบการณ์ด้วยสองก็คือเรื่องของรู้ว่าเพลงนั้นคีย์อะไร
สเกล คีย์ไหนมัน
อ่
และอยู่ในสเกลอะ
วิ่งยังไง
ามันจะได้ไม่ได้จิ้มมั่วช่อง
ไร
บางทีมันอาจจะเป็นลูกฝึกนี่แหละตี
ไปหมด อืมอืม
นิด
ใช
อืม
ข้ามนิดนึง่
มันอาจจะเป็น major แต่ว่ามันอาจจะไล่ตาดาดีดาตาดาดาดาตาดาดาดาตาดาดาดา
อะไรสักอย่าง
อ่า
อะไรก็ได้อย่างเงี้ย
ก็คืออาจจะตัวซ้ำมาอยู่ในสเกลแล้วก็ถัดๆไป่เออมันก็ทำให้แกะง่ายขึ้น
ใช ใช่นี่ก็ทำให้แกะง่ายขึ้นคือหลักๆอ่ะถ้าร้องตามได้ก็จะได้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง
อืม
ear training ก็คือการฟัง
อืม อืม
คุณก็จะเป็นคนร้องเพลงตรงคีย์โดยอัตโนมัติ
ใช่
อื
นะครับอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ
ม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
ก็ลองเอาวิธีไปฝึกกันดู
ครับ
ผมอยากโซโล่เก่งอะครับ
ครับ
แต่นิ้วผมไม่ไวแล้วก็ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีวิธีการฝึก
อ๋อ
อ๋อพี่ก็
ไม่มีวิธีหรือแนวทางในการเล่นที่ให้ไวขึ้นมันมีวิธีไหนบ้างไหม
อ๋อ
คือวิธีที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ
นึกว่าไม่มีที่จะถามทำไม
พี่ป๊อกอ่ะโอ้โห
แต่อยากโซโล่ ไม่ใช่ก็นี่อ่านมาอ่านไม่ครบผมอยากโซโล่
อ่านไม่ครบแกอ่านสะดุดแกอ่านสะดุด
อ๋อ
เก่งครับแต่นิ้วผมไม่ไวแล้วก็ไม่ค่อยแม่นไม่
อ๋ออ่านผิดอ่านผิด
อ๋อ อ่านผิดอ่านผิดอ่านผิด
เปลี่ยนโทษที
คือเรื่องความเร็วของการเล่นกีตาร์เนี่ยจริงๆแล้ว ไม่มีทางลัดเลยพี่
อืม
เล่นเร็วได้คือเล่นช้าจนคล่อง
ช้าจนคล่อง
อืม
จนกล้ามเนื้อมันจำไปแล้วแล้วเดี๋ยวความเร็วมันมาเองและสิ่งที่พอความเร็วมาความยากต่อมาคือเรื่องมือขวา
อืมอืมอืม อืม
ไอ้มือซ้ายผมรับรองว่ามือซ้ายคุณได้เหมือนกันหมด
อืม
เราสามารถเล่นได้เหมือนกันหมด
อืม
แต่มือขวาในความแม่นยำที่จะดีด
ให้
ตรงสาย
อืม
เคลียร์
ให้เคลียร์แล้วสามารถบล็อกสายที่เรา
อ่า
ทั้งหมดได้
ไม่ได้เล่นด้วยเนี่ยโหนี่เป็นเรื่องใหญ่
ครับ อืม
โอเคก็
อ่า
นะครับ
ต่างๆเหล่านี้ลองไปฝึกกันดูนะครับเพราะ
ก็ลอง ใช่ใช่
อืม
ว่าจริงๆมันมีอีกหลายวิธีมากๆ
คือแค่ฟังเราพูดเนี่ยถ้าไม่เอาไปใช้เนี่ยไม่มีทางก็ลองเอาไปฝึก
ได้
ฝึกฝนด้วย
ดู
มีอันนี้
ครับ
ถามใหญ่เลย
ถามใหญ่
<laughs> อันนี้อาจจะไม่ได้ฟังพี่ป๊อกตอนแรก
ถามใหญ่เลยเขาถามว่าอยากถามว่า scale major โน้ตตัวที่3กับ4และตัวที่7กับ8ห่างกันครึ่งเสียงถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องครับอันนี้ถูกต้อง
ต้องนะฮะ ต่อไม่จบแค่นั้น
เอายังใช่ไหม
ไม่มี
และ scale minor นะฮะโน้ตตัวที่2กับ3และตัวที่5กับ6ห่างกันครึ่งเสียงถูกใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ถูก
ยังไม่จบยังไม่จบ
อันนี้ ถ้า อธิบายเนี่ยเดี๋ยวยาวเอาเป็นว่าตอบแค่นี้ว่าถูกหรือเปล่าก่อน
ยังไม่จบ ใช่และขอความรู้เรื่อง scale pentatonic major และ minor ว่าต้องตัดตัวไหนจากสเกลปกติ
โอ้โห
โหมดยังไม่ต้อง
โอ้โหโหยังไม่ต้อง
pentatonic ตัดตัวไหน
pentatonic
pentatonic major
ครับ
เอางี้
ชัดชัดชัด
เอาชัด
เดี๋ยวพี่ป๊อกนะครับก็จะอธิบายแล้วก็เขียนให้ดูนะครับ
อธิบายให้เคลียร์
pentatonic
ครับผมตรงนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวดูนะครับพี่ป๊อกเขาจะเขียนความรู้ให้แป๊บหนึ่งนะครับออกมาเป็นสเกลเลย
อ๋อ
ดูครับ
รอพี่นอ
ถ้าซูมเข้ามา รอพี่หน่อย ชัดนะ
คืออย่างนี้เราก็จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คงจะสามารถบอกได้เดี๋ยวจะหยิบกีตาร์มาไล่ดูก็ได้แต่คราวนี้ผมอยากจะบอกว่าคือถ้าเผื่อได้คนที่เป็นอาจารย์แล้วเขาสอนเขาพูดอ่ะคือการ
หยิบมาไล่ดูได้ เคลียร์
พูดเข้าใจกว่า
เข้าใจมันทีเดียวจบ ไม่งั้นคุณจะได้รับการสื่อสารที่มันจะอาจจะงงๆนะคือผมอาจจะเขียนได้อีกหน่อยก็ได้ว่า รอก่อน รอก่อน
อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้
ได้รอก่อน ก็เดี๋ยวพี่นอมาผมว่าจัดเรื่องหนักๆให้แกผมว่าแล้วแกเป็นคนอธิบายได้ชัดเจนและละเอียดผมว่าทีเดียวมันจะจบ
อ่า อ่า ใช่ใช่นะครับอันนี้
นะครับ
ให้อธิบายก็ยาวเหมือนกันยาวเหมือนกัน
ยาวแต่ว่าไอ้สองอันแรกที่ถามมาถูก
ถือว่าดีแต่
ไม่เจอดีฮะ
ดีถามกันเข้ามาเถอะถามกันเข้ามา
ใช่
ใช่ครับ
เราจะถ้าตอบไม่ได้ทันทีเราจะพยายามหาคำตอบมาให้ได้
พี่หนอ
นะครับ
ก็บอกทุกครั้งเลยกูตลอดเลย
อ่ะนี่มาถึง Facebook ที่เขาถามมาอีกอันหนึ่ง การ
โทษครับขโมยซีนโทษครับ
เหยียบกระเดื่องคู่ดนตรีเมทัลต้องทำยังไงครับพี่เคน
เหยียบกระเดื่องคู่ใช่ไหมครับ
<coughs> ดนตรีเมทัล
อันนี้บอกได้เลยว่าผมเป็นคนเหยียบกระเดื่องเดียว <laughs>
อ่า
เลยไม่รู้เหมือนกันก็คือถ้าอ้าวเฮ้ยใครขโมยซีนวะโทษฉากพัง
พังฉากพังฉากพังโอ้ยฉากพัง
กระเดื่องไงคือขาต้องหนัก
ขาหนักขาหนัก
เหยียบพอยกวางปั๊บฉากพังเลยนะครับ คือสองกระเดื่องเนี่ยผมเข้าใจว่าเพราะตอนเด็กๆก็เล่นมาเหมือนกันก็คือเราต้องฝึกขาทั้งสองข้างให้เหมือนกัน
น้ำหนักเป็นไง
ใช่ให้ใกล้เคียงกันเพราะว่าถ้าขาขวาเราฝึกยังไงขาซ้ายเราก็ต้องฝึกอย่างนั้นนะครับแต่คนตีกระเดื่องเดียวเนี่ยขาซ้ายจะเหยียบไม่ได้เหยียบหมายถึงเหยียบกระเดื่องไม่ได้
อืม แต่ว่าใช้เหยียบแฮตมากกว่า
ใช่เหยียบแฮด
เหยียบ hi-hat
เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกขาขวากับขาซ้ายให้เท่ากันนะครับทั้งมีการเขาเรียก
อืมอืม
single stroke ก็คืออย่างเงี้ย
ทีเดียว
สลับกันข้างละทีกับ double ก็คือข้างละสอง
ข้างละทีเติบเติบเติบ ข้างละสองที
ใช่
ตึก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 
โอ้เคยดูคนตีเร็วๆมัน เร็วมากสองข้างนะครับเมื่อกี้จะเห็นได้เลยว่า
ฮะ
สิ่งสำคัญคือต้องผูกเชือกรองเท้าก่อน <laughs> นะครับเมื่อกี้เห็นกล้องซูมแล้วผมเห็นแล้วเชือกมันหลุดนะฮะอันนี้คือต้องผูกก่อน
เพราะว่า สำคัญเพราะไม่งั้นมันจะ
ไม่งั้นรองเท้ามันจะไม่กระชับแล้วมันจะตีไม่ค่อยดีนะครับยังไงก็ฝากไว้หลักการก็คือฝึกขวากับซ้ายให้เท่ากัน
อ่า
น้ำหนักให้เท่ากัน
เท่านั้นเองใช่แล้วมันจะออกมาดึกๆๆๆไม่งั้นมันปุกแปกปุกแปกปุกแปกมันไม่เท่ากัน
ถูกแปะถูกแปะ
มันไม่เท่ากันนะฮะดูงงนิดหน่อย
คือจริงๆแล้วผมรู้มาว่ากระเดื่องสองใบเขาจูนเสียงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ด้วยป่ะ
ด้วย
อันนั้นคือขนาดที่เป็นสองกระเดื่อง
นะสองกระเดื่องสองลูกเลยพี่
สองใบอันนี้นะสองใบ
สองใบนะ
แล้วถ้าเผื่อเป็น
แต่ถ้าสอง paddle กระเดื่องไอคลิกเดียว
กระ เดื่องเดียวแต่เป็นสอง pedal คือที่เหยียบอัน
อันนั้นจูนเสียงเดียว
อันนั้นเสียงเดียวใช่
นั้นจูนเสียงเดียวแต่ถ้าเป็นสองใบเนี่ยจูนสองเสียง
สองก็ จริงป่ะ
คนละเสียงจริง
ตุ่มตุ้มตุ่มตุ้มตุ่มตุ้มตุ่มนี่เหรอ ห่างกันเยอะขนาดนั้นเปล่าวะ
นี่มันเสียงแบบไอ้ไหแบบ
เหมือนไหมเหมือนเหยียบกระเดื่องกับทอมหนึ่งอ่ะตุบตุ้มตุบตุ้มตุบ
ก็คงไม่ต้องจูนได้ขนาดนั้นมั้ง
มันไม่ถึงขนาดนั้นคงไม่ห่างขนาดนั้น
ใช่มันนิดนึงมันจะมีโน้ตของมันพี่ว่าตัวนี้โน้ตลายอะไรเงี้ย
นิดนึงอ่ะไม่มีโน้ต
นี่เขาสายเมทัลมาก่อนคนนี้
ไม่ต้อง
อะไรอย่างงี้เขามีจูนด้วยอะไรอย่างงี้
ครับผม
ฮะ
รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMMZ ช่อง 33 จานดาวเทียมระบบ C band จาน Big 4ช่อง 49 จานไอน่าแซช่อง 54 PSI ช่อง 171 แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง 76 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ